และญาตินะครับมาจากทั่วสารทิศครับ มาจากต่างจังหวัดแน่จังหวัดใกล้เคียงแน่ครับ บ้านไกลบ้านไกลอยู่ไสก็มาร่วมกันในมื้อสุดท้ายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ นี่ของน้ำออกไป เลี้ยวขวาข้างหลัง บรรยากาศ ภายในความโศกเศร้านะครับ ของญาติๆทุกคนครับพี่น้อง ที่เสียอกเสียใจหลายก็มูก็เพื่อนเป็นคนอื่นไปบ่ได้นอกจากลูกเมียนะครับ ที่เดินนี่เป็นภรรยานะครับเป็นคุณอา เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ ด้วยอาการวูบหมดสติที่ทำงานนะครับ ทำ CPR แล้วช่วยไม่ทันนะครับพี่น้อง วัดความดันเบาหวานได้300นะครับน้ำตาล มาส่งกันเป็นคืนสุดท้ายครับพี่น้อง ตอนนี้ ท่านพระสงฆ์ครับพระเถราธิรำพันมาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับใกล้จะได้เวลาทำการ นะครับ สวดอภิธรรม นะครับ สวดอภิธรรมนี่พี่น้องบ่แม่นสวดให้ศพด้วยครับสวด คำว่าสวดอภิธรรมก็คือ ในความหมายจริงๆ สวดให้คนที่อยู่ฟังนะครับ แปลเป็นภาษาบาลี สวดเป็นภาษาบาลีถ้าแปลออกภาษาไทยแล้วก็คือสวดให้ฮู้ว่า เกิดแก่เจ็บตายจังไดอะไรแบบใดครับพี่น้อง คนอยู่จังใดคนตายไปจังใดครับพี่น้องมันก็สวดให้คนเป็นนี่แหละครับฟัง บ่แม่นสวดให้คนตายฟังครับ
นั่งเถอะ นั่งนี่เกิดว่า
นั่นนี่ละข้าวใส่ยาให้กินไปซื้อ
ไงบ้าง
นี่มีข้าวต้มนะครับ เลี้ยงแขกที่มาร่วมงานนะครับพี่น้อง สำหรับแม่ครัว
กลับซึ่งขณะนี้
อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ
พระสงฆ์สี่รูปที่ทำให้พระได้กราบนิมนต์ไว้
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนครับ
ได้ทำการบรรเพงและได้ขึ้นอาสนะพิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
จบที่วัดเหมือนเดิมครับ
ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญคุณปราโมท
คงจะเหลือไว้แต่ความดีนะครับ
ผูกอ่อนนะครับ ให้เกียรติเป็นประธาน
เหลือไว้บุญกุศลนะครับที่เคยทำเคยสร้างไว้ครับพี่น้อง
เทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
เอาตัวจะมามือหนึ่งมามือยังไง <laughs> ผมทิ้งมองไว้อยู่บ้านนี้ใช่ไหม ว่า
คุณปราโมทอยู่ไหนครับ คุณปราโมทอยู่ไหนครับ นะครับ เราก็ขอกราบขอบคุณคุณปราโมทผูกอ่อนเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญนายทรงฤทธิ์ ศรีลาโคตรนะครับให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมครับ และท่านที่สามขอเรียนเชิญนายสุทินสิริภูธรนะครับให้เกียรติจุดธูปเคารพหน้าหีบผู้วายชนครับ
อาจารย์มันไม่ให้ฉันเข้าเย็น อาจารย์ฉันอะไร
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ
ไม่รู้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกล่าว สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกล่าว สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าว มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
ทุติยามปิมะยังภันเต
ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง
วิสุงวิสุงลักขณ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
ทายะ ติสรเนนะสหปัญจ
บ เดี๋ยวเวลาทำบุญครับพี่น้อง
ศีลานิยาจามะ